นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่นี่แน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 ่นี่นี่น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 ่ไปกูไปกูเฮ้ยมาเลยโอ้ยนั่นมันเป็ดน้อยเป็ดน้อยน่ารักอ่ะกูโดนแย่งแดกไม่เจ๋เป็ดเฮ้ยเพื่อนน้องชายน้องชายดูนี่นี่น้องชายไปซะน้องชายอยากเข้าไปจังเลยอยากเข้าไปโอ้โหตีละกาไปจับขนมไม่เลยเกิดอะไรขึ้นวะไงป๊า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 ถ่ายคลิปเหรอเป็นไงบ้างผมเท่ป่ะมาจึงกูจะไปซิ่งสู้เออโอ้ยซิ่ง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 ทำไมล้อมันหลุดอ่ะอ้าวล้อหลุดเหรอวะเออขาขวดด่ามึงเออช่วยกูด้วยโอ้จุดจมันนะอืมรสชาติเหมือนปลาทูเค็มนี่อืมรสชาติหมาที่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอาไปต้มน่าจะอร่อยมาดูเจ้าแก่น้อยนะสิเอาเว้ยไอ้ปักแก่ไปเลยนี่ไม่น่ากลัวจ้ะโอ้โหไปสนุกโคตรสนุกเลยพี่เออเอออ้าวเมื่อกี้ว่าคุณจะหลงกลเหรอหลงกลก็โง่ละฮะโง่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาขึ้นไปนั่งนั่งนั่งไม่ได้เออวิ่งแบบตัวกูจะฟัดแน่ชุดเขาบดีแป้อะนี่นี่ผมจะมาถ่ายคลิปดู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 นะดูนะเอ้าโอ้โหวิ่งมาอย่างเท่ไอ้ยาเตะยาโฮยยาโอ้เจ